สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เรามาทานหน้าข้าวเหนียวหน้าหมูผัดพริกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ ข้าวเหนียวหน้าหมูทอดจ้ะเพื่อนๆเห็นพริกไหมคะนี่ค่ะเม็ดแดงๆเขียวๆ เขาเอาหมูไปผัดกับพริกค่ะเพื่อนๆจ๋า หมูผัดพริกเกลือหรือเปล่าแม่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องชิมดูมีพริกขี้หนูเนี่ยเพื่อนๆจ๋าพริกเขียวพริกแดง หน้าหมูหมูทอดก็จะเป็นแบบนี้มีกระเทียมแล้วก็มีพริกจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่อันนี้จะเป็นกากหมู กากหมู จ้ะเพื่อนๆจ๋า สองอย่างเนี่ย50 บาทร้านข้าวเหนียวหน้าบึ้มจ้ะเพื่อนๆจ๋าตลาดบุญนันท์ดอนเมือง วันนี้แม่เอามา two in one สองอย่างเลยหมูกระเทียมผัดพริกเกลือ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรหมูกระเทียมผัดพริกเกลือ แล้วก็ กากหมูค่ะเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันเลยนะ มาจวดจ้าฟาดบึ้มกันเลยจ้ะแซ่บๆจ้ะ เพื่อนๆจ๋ามากินเลยจ้ะ คือเดี๋ยวต้องลองชิมอันนี้ก่อนเพื่อนๆที่มีพริกผัดกับพริกผัดพริกเกลือกระเทียม เอาพริกไปผัด เผ็ด เค็มเผ็ด50 บาทสองอย่าง50อย่างเดียว40ชื่อร้านข้าวเหนียวหน้าบึ้ม อันนี้ กากหมูทอด อร่อยอยู่นะ แต่เผ็ดเอาเรื่อง เยอะมาก50 บาทไม่อิ่มเลย มื้อเย็น ลูกสาวกลับมาไอแล้วเพื่อนอากาศเปลี่ยน เด็กไม่สบายเยอะ อากาศเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ฝนฟ้าตก อย่าว่าแต่เด็กและผู้ใหญ่ก็เป็น ตามโรงพยาบาลเด็กนี่แน่นเลย อร่อยค่ะ50 บาท หมูผัดพริกเกลือ กากหมูข้าวเหนียวห่อละ50อิ่มเลยเพื่อนๆจ๋า เมนูสุดคุ้มค่ะ ชื่อร้านข้าวเหนียวหน้าบึ้มจ้า ตลาดนัดเมืองนันท์สงประภาดอนเมืองแต่เขาไม่หลายสาขานะโกสุมก็มี วันนี้แม่ไม่ได้ไปทาสีบ้านไม่ได้ไปทำบ้านนะ คุณพ่อทำงาน จะไปก็เสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็วันหยุด วันนี้พ่อจะไปซื้อฝ้ามาเตรียมเอาไว้ จะเปลี่ยนฝ้าเอง โหแม่ อัดคลิปมาให้ดู เปลี่ยนฝ้า ฝ้ามันพังหลายที่ ไอ้หมูผัดพริกเกลือนี่อร่อยนะเพื่อนๆ แต่เผ็ดนะ ใครกินเผ็ดไม่ได้อย่าฝืนนะเผ็ดมากเลย เหมือนเขาเอาพริกไปคั่วกับหมูอะผัดน้ำมัน ผัดกระเทียมใส่เกลือ ก็เหมือนหมูทอดแต่อร่อย หมูเขาจะนุ่ม ฝนฟ้าตกอากาศเปลี่ยนอากาศชื้นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เด็กไม่สบายเยอะ เป็นหวัดไอ เจ็บคอ กากหมูเพื่อนจ๋า ไปซื้อเอาไหมถุงนึงก็40 บาทแล้ว ถือว่าขายถูกมากๆ ก็ไปซื้อขีดหนึ่งก็40 บาทขึ้นเหลือ10 บาทก็50กินแบบนี้ได้2อย่างได้เยอะด้วย เดี๋ยวนี้มาตรฐานหมูทอดแบบเพื่อนๆขายขีดละ40แล้ว เมื่อก่อน35 30ขึ้นราคาแล้ว เป็นแบบนี้ เขาบอกใครชอบเผ็ดก็ให้กัดพริกไปด้วย เผ็ดจนสำลักพริกอ่ะ2 วันไปทาสีบ้านมาเพื่อนๆ กลับมาหลับสบายเลยปวดหลัง เพลีย กินข้าวเยอะ ไปหาซื้อมาทานนะเพื่อนๆจากข้าวเหนียวหน้าบึ้ง เป็นร้านหมูทอดมีหมูทอดหลายอย่าง ที่แม่เห็นมีสาขาโกสุม ตลาดนัดบุญนันท์แถวดอนเมืองมีแต่แม่ไม่รู้ว่าที่อื่นมีไหมน่าจะมีนะ ลองดูนะจ๊ะ เป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆจ๋าอันนี้แบบผัดพริกเกลือแล้วก็มีพริกส่วนอันนี้จะเป็นกากหมู กรอบๆ โซะ อร่อย แม่กินควบเลยนะ เพราะว่าแม่ไม่ได้กินข้าว เผ็ด แต่อร่อย อร่อยมาก แต่ เงินทองหายากยากเพื่อนๆ รายจ่ายรายรับไม่พอ แซ่บ พริกเยอะมาก แซ่บแซ่บ อร่อย อร่อยมาก